อ่าครับ Elektra Nouvo ครับ Nouvo ทู ครับ ตีเวียงสองฟิชชิ่งนะครับอ่ะตอนนี้อัปเดตให้ว่าเฮ้ย Nouvo เนี่ยตอนเนี้ยมีตัวของระยะที่ตัวใดนะครับ นี่เลย Elektra เป็นสายสิ่งอยู่ครับ สายแต่งนะฮะ ตอนนี้อ่าสายตีเยอะปลอมนะครับ คันที่นี้เป็นคัน spinning นะครับ spinning มี weight อ่าแปดสิบเจ็ดนะครับ เป็นคันสองท่อนระยะ หกจุดหก นะฮะ หกจุดหก อ่าแล้วก็มี weight สิบสาวนะครับ Nouvo ใกล้เป็นเจ็ดบวกหนึ่งนะครับ Nouvo ทู ขาย Elektra ครับ อย่างสิ่งเลยนะฮะ แล้วความพิเศษของรุ่นนี้ตัวนี้มันมีคัน spinning ท่อนเดียวนะครับ spinning ท่อนเดียวบ่อยากได้ ยู แอล ออนลัมนะครับ นี่ครับ Nouvo ทู รุ่นเนี่ยระยะ หกจุดหก มี weight สี่ สี่สิบ นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีม่วงนะครับ spinning Nouvo ทู หน้าหน้าสายสปินตีตามหาอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นเว สี่สิบ มันบ่อ่อนบ่แข็งนะครับ คือคนที่แบบบ่ชอบ ยู แอล นะครับ แต่ว่าอยากได้ออน แนะนำตัวเวทเนี่ยครับ สี่สิบ นะฮะ ตัวนี้เลย ขยับขึ้นมาน้อยก็เป็น หกสิบสอง นะฮะ หกสิบสอง ตัวนี้ ระยะเนี่ย หกจุดหก สี่สิบ หกสิบหก นี่เป็นคันท่อนเดียวนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดจะใส่มือ แต่ว่า หกสิบสอง เนี่ยจะเป็นสีแดง มาดูรีซิป อิเล็กตา นะฮะ สวยครับ นี่ใครที่หาอยู่นะครับ เวท เวทที่แบบออนเนาะ สี่สิบ แล้วก็ หกสิบสอง เป็นคันท่อนเดียวนะครับ สปินนิ่ง โนโว ครับ ไข่เล็กตา สวยครับ ของมีไปเยอะนะครับ ไข่เล้งไว้ก็จัดได้นะครับ สวยครับ ดูใกล้ครับ เอ่อ <laughs> ดูตัวแบ้งครับ สวยสวย